ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับเตรียมที่จะเรียกธนัทอติคุณกลับมายังรังครับหลังจูฟอร์มแจ่มให้กับตราด เอฟ ซี เลยครับโดยที่นาทางด้านอติคุณมีท้วมครับกองกลางตัวเก่งของทางด้านตราด เอฟ ซี ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างน่ายอดเยี่ยมจนยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมของทางด้านนายช่วยสมชายชุบบุญชมพร้อมพาทีมขึ้นหลังจากฝูงและการันตีแชมป์เล็กๆของศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยที่นาทั้งนี้ครับแข้งวัย ยี่สิบหก ปีครับย้ายมาเล่นให้กับทีมช้างขาวเจ้าเกาะด้วยสัญญายืมตัวครับซึ่งทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าเมืองทอง ยุไนเต็ดต้นสังกัดที่แท้จริงครับเตรียมที่จะดึงทางด้านเจ้าโจกลับไปเสริมขุมกำลังสำหรับไทยลีกในลีกที่สองเลยฮะโดยนอกจากนี้ครับทางด้านกิเลนผยองครับยังเพิ่งจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวเพิ่มอีกสามปีในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านตราด เอฟ ซี น่าจะได้กองกลางดาวรุ่งอื่นรายอื่นของทางด้านเมืองทองไปยืมใช้งานแทนครับซึ่งในขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นใครเลยครับ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลลีเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับที่เดินทางมาถึงช่วงท้ายของลีกเล็กครับโดยในช่วงที่มีการพักเบรกของศึกฟุตบอลไทยลีกเพื่อหลีกทางให้กับการแข่งขันศึกฟุตบอลทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยที่ประเทศสิงคโปร์ครับระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ครับน่าจะมีการเปิดตลาดนักเตะรอบที่สองของศึกฟุตบอลไทยลีกในช่วงวันที่ แปด ธันวาคมถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบสอง เลยครับและทั้งนี้ครับแม้จะยังไม่ถึงช่วงของตลาดนักเตะรอบที่สองครับแต่ก็มีอีกหลายทีมเริ่มที่จะขยับเตรียมความพร้อมที่จะเสริมทัพกันแล้วครับโดยที่หน้าทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่ามีทีมดังของศึกฟุตบอลไทยลีกทีมหนึ่งครับกำลังที่จะจ้องคว้าตัวทางด้านรัชนาทกองกลางดาวรุ่งจากสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่สร้างผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ครับโดยได้ทำการเจรจากับเจ้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับผลงานของทางด้านเจ้าเช็คครับยังยิงไปได้ถึงห้าประตูกับอีกสองแอสซิสต์ให้กับทัพช้างศึกยุทธทีจากการลงสนามทั้งหมดสิบสองนัดในศึกลิเวอร์ลีกจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการลงทะเบียนเจ็ดสิบรายชื่อครับให้กับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนในการสู้ศึกชิงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ เลยครับสำหรับทางด้านเจ้าเช็ครัชนาทเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับกับความเคลื่อนไหวของการแข่งขันศึกฟุตบอลลีเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ในช่วงท้ายของการแข่งขันเล็กๆครับได้เตรียมที่จะมีการเปิดตลาดนักเตะในรอบที่สองกันในช่วงระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สอง พันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้แหละครับโดยที่นัดล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าทางด้านจุงเมียงโฮครับดาวเตะสารพัดประโยชน์ชาวเกาหลีใต้วัย สามสิบห้า ปีเตรียมที่จะย้ายกลับมาเล่นที่ประเทศไทยอีกครั้งกับทางด้านสโมสรชื่อดังในระดับไทยลีกหนึ่งเลยฮะโดยที่นาทั้งนี้ครับทางด้านจุงเมียงโฮครับอาจจะเซ็นสัญญาระยะสั้นครับแค่เพียงช่วงเล็กที่สองเท่านั้นครับหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งตัดสินใจแยกทางกับสโมสรทางด้านมกโพซิตี้ทีมในระดับเคลีกสามของประเทศเกาหลีใต้ครับซึ่งจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสำหรับทางด้านจุงเมียงโฮนั้นครับเคยเล่นในฟุตบอลศึกไทยลีกกับสโมสรทางด้านทั้งอาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรีเอฟซีและทางด้านสุโขทัยเอฟซีครับโดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางกองกลางตัวรับและทางด้านกองกลางตัวรุกได้อีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านจุงเมียงโฮฮะ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านแนวรุกจอมถล่มประตูชาวสเปนอย่างทางด้านซิกิโอโซเลสครับกองกลางชาวสเปนดาวยิงของทีมการท่าเรือเอฟซีครับกำลังที่จะหมดสัญญากับทีมในฤดูกาลนี้ครับหลังค้าแข้งในถิ่นเพชรสเตเดียมนานถึงสี่ปีครับโดยที่นาเจ้าตัวครับยืนยันกับคนใกล้ชิดครับว่าพร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปครับเนื่องจากมีความสุขกับการช่วยพาทัพสิงห์เจ้าท่าลุ้นแชมป์ไทยลีกสมัยแรกให้จงได้เลยครับโดยที่นัดคนสนิทของเจ้าตัวครับได้เปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับว่าดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีครับอยากที่จะค้าแข้งในเมืองไทยไปจนแขวนสตาร์ทครับและหากวันหนึ่งมีโอกาสได้กลับไปช่วยสงขลา เอฟซีตนก็ยินดีมากครับเพราะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับทัพทางด้านวัวชนแดนใต้ในช่วงที่ย้ายมาจากสเปนครั้งแรกครับแต่ก่อนอื่นจะขอโฟกัสที่ผลงานกับทัพสิงห์เจ้าท่าในฤดูกาลนี้ก่อนเป็นระดับแรกเลยครับโดยที่นาสำหรับทางด้านซิโกโซเลสครับย้ายจากทางด้านลาปามาสในทีมลีกของสเปนมาค้าแข้งที่เมืองไทยกับสโมสรอินซีเพื่อนตำรวจเป็นทีมแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนโยกไปเล่นในกับสงขลา เอฟซียูไนเต็ดจนถึงปี สองพันสิบหก และย้ายมาร่วมทัพการท่าเรือ เอฟซี จนถึงปัจจุบันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับมาริโอ ยูรอฟกี้ครับกุนซือของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับหลังนำลูกทีมบุกพ่ายทรูแบงค็อก ยุไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งในศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับและเกมนี้ทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับยกเฮเบอร์ตี้คือแข้งที่เจ๋งที่สุดในลีกของเมืองไทยเลยครับโดยที่นัดเกมนี้ครับทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างบียูครับเหลือผู้เล่นสิบคนจากใบแดงของทางด้านพิรพัฒน์โนชยาตั้งแต่ช่วงต้นเกม สิบ นาทีแรกครับจากนั้นครับทางด้านบียูครับก็เร่งเครื่องก่อนได้สามประตูจากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสที่ยิงเหมาสองลูกในนาทีที่ สามสิบสี่ และนาทีที่ ห้าสิบห้าครับและทางด้านเอเวอร์ตันกอนซาเวสครับในนาทีที่ สิบสี่ ส่วนทีมเยือนอย่างทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านธีรพลเยอะเย้ยในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับและช่วงท้ายเกมเมืองทองก็มาเหลือผู้เล่นสิบคนจากใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงของทางด้านบุญทวีเทพวงศ์เลยครับ โดยที่หลังเกมครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้ครับได้ออกมายอมรับครับว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านแข้งเทพที่เก็บสามคะแนนเต็มในบ้านเกมนี้ครับหลังจากที่บียูเหลือผู้เล่นสิบคนแต่โดนใบแดงผมเห็นว่าทีมของเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไม่เป็นไปตามที่ผมต้องการและเกมนี้ครับทำให้เห็นว่าเฮเบอร์ตี้ครับคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้เขาคือผู้เล่นต่างชาติที่สามารถสร้างความแตกต่างและเปลี่ยนเกมได้ครับผมไม่อยากบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นดีขนาดนั้นแต่ถ้ามีนักเตะที่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ขนาดนี้ก็ต้องขอชื่นชมบ้างเป็นธรรมดาเลยครับและเกมนี้ครับเป็นอีกเกมที่เราเสียประตูจากลูกเซตพีซครับเราได้ฝึกซ้อมและแก้ไขเรื่องนี้กันอย่างหนักมากผมก็บอกนักเตะครับว่าจะพอใจในสิ่งที่เราตอนนี้ไม่ได้เลยครับเราต้องพยายามทำมันให้หนักกว่าเดิมทีมเราเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยอายุผู้เล่นน้อยที่สุดในลีกฉะนั้นเราต้องพยายามทำมันหนักให้มากขึ้นกว่าเดิมเลยครับและสำหรับทางด้านโปรแกรมต่อไปของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านนครราชสีมามาได้สี่ในศึกริเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่สิบห้านัดสุดท้ายก่อนจบลีกแรกครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามธนดมสเตเดียมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับกับควันหลงหลังเกมการแข่งขันของศึกริเวอร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ ของสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับหกของตารางครับที่บุกไปสอยทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดคาถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ล่าสุดครับทางด้านเอเมอร์สันครับกุนซือของทัพกวางโซก็ได้ออกมาชื่นชมเกมรับของทีมครับหลังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเก็บสามแต้มได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับโดยที่ทางด้านเอเมอร์สันครับได้ออกมายอมรับหลังเกมดาร์บี้แมตช์ล้านนาครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งเรามีโอกาสทำประตูได้เยอะมากทั้งครึ่งหลังและครึ่งแรกครับโชคดีที่เรายิงได้ก่อนจนจบครึ่งแรกทำให้ครึ่งหลังเราเล่นได้ง่ายขึ้นในขณะที่ทางด้านเชียงใหม่ครับเขาก็พยายามโหมบุกใส่เราอย่างหนักครับเขาพยายามจะตีเสมอเราซึ่งเกมวันนี้ทีมของเราเล่นเกมรับได้ดีทำให้เราคว้าสามแต้มมาครองได้ครับและตอนนี้ครับสภาพทีมของเราก็ดีครับเรามีแมตช์ที่สำคัญเราต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดในนัดที่เหลือเพราะเราทำแต้มหล่นไปเยอะมากและเราจะพยายามพาทีมกลับมาอยู่ในที่ควรที่จะเป็นให้ได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ